นะฮะ อีกหนึ่งบทเพลงที่ไพเราะ แล้วคนก็ชื่นชอบหลายคนก็เขาเรียกว่านะถ้าภาษาวัยรุ่นนำไป cover
ค่ะ cover
ใช่ไหมไปเลียนแบบนะมีแฟนคลับมากมายบางคนก็ส่งกลับมาที่ยุ้งข้าวเลยนะฮะ
ค่ะ
และวันนี้ เรามีแฟนคลับคนนี้แล้วก็เป็นแฟนคลับตัวจริงป๊อปปี้เลย
อ๋อคนไหน
เรียกว่าเลียนแบบทุกอย่างเหมือนทุกอย่าง เดินสวนกันนี่ไม่รู้ว่าคนไหนตัวจริงตัวปลอมเลย
โอ้
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับแฟนคลับน้องป๊อปปี้มาเลยจ้า โอ้โห แนะนำตัวหน่อยครับ
ดิฉันศาสตราจารย์ดรคุณแพทย์คุณหญิง
โอ้โหไปยศเยอะจังเลย
สวัสดีค่ะปารมีค่ะ
นางสาวอะไรนางสาวอะไรฮะ
นางสาวปารมีสาวผู้ดีจากศรีสะเกษสวัสดีค่ะ
คงจำกันได้ครั้งหนึ่งเคยมาร้องเพลงในรายการเราด้วยใช่ไหมมาเลียนแบบเสียงน้องป๊อปปี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องให้สุดใจความซื่อต้องได้หัวใจต้องสู้ ต้องทำให้รู้ว่าเป็นรักแท้ว่าแม่เชื่อเธอ
เป็นไงทำไมถึงชื่นชอบน้องเขา
ชอบเสมอต้นเสมอปลายหน้าตาคล้ายๆหนูเลยหนูเลยชอบ
ครับผม
เสียงเอกลักษณ์ร้องปุ๊บเนี่ยรู้จักกันทั่วบ้านเลย ต้องหักให้สุดใจ
คงจำกันได้เขาเคยทำคลิปคลิปหนึ่งที่ร้องเพลงด้วย นะโอ้มีคนเข้าไปกดไลค์ก็เยอะนะฮะเป็นกดไลค์ก็เยอะเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
มีทั้งไลค์มีทั้งไล่เลยนะครับผมสูสีกันเลยนะครับผม ไหนๆอย่างนี้ไหนๆมาแล้ววันนี้ลองร้องเพลงป๊อปปี้ดีกว่า
ค่ะ ได้ค่ะ
เอาเพลงอะไรดีวันนี้เลือกเพลงอะไรดี
เพลงใหม่ล่าสุดของน้องเลย ขอโทษที่ทำให้รอค่ะ
เอาสดๆก่อนนะสดๆอยากฟังเสียงว่าเหมือนไหม
ได้ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อคราวที่แล้วร้องกันแยกไม่ออกเลย นะเรียกว่าแหมคนละ channel เลยนะฮะอ่ะพร้อมนะฮะหนึ่งสองสาม
ขอตัวที่ทำฮะ
เดี๋ยว
พี่หนูนักร้องนะนี่มืออาชีพไหมนี่
นิดเดียวมันมีอะไรค้างๆอยู่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว น้ำขิงซะหน่อย
เอามาให้น้องป๊อปปี้เหรอคะ
เอาให้หนูแล้วลูก
<laughs>
ดื่มหน่อยครับลูกเป็นไง เอางี้ดีกว่าเอานี้เอาจริงๆแล้วเมื่อกี้เราแบบหยอกเล่นกัน
นี่ มงกุฎ
ผมจะให้ทั้งคู่เนี่ยร้องเพลงใหม่ร่วมกันดีไหม
ดีค่ะ
ได้
ก่อนลงหนูขอจิบอีกนิดนึงได้ไหม
ได้จ้ะ
<laughs> ขอขอบคุณน้ำขิงจากเวิร์กพอยต์กินนิดหน่อยเอ้ยอร่อยจังเลย
เป็นไงชื่นใจไหมล่ะ
โอ้ยังแสบข้อคือเกา <laughs> หมาดข้อยาวๆ
อ้าวพร้อม music มาครับ เมื่อนักร้องมาเจอกับแฟนคลับอะไรจะเกิดขึ้นหน้าเวทีไมค์ทองคำ
แปลกใจหลายที่อายยังรอ กับฮักที่ก่อ บนใจมอซอดวงนี้ หลายคราวอายขออัปเดตความสัมพันธ์สักที น้องอ้างเหตุผลนู่นนี่แล้วเอานิ้วก้อยเกี่ยวไว้
น้องมันจนความสวยก็จาง กระดำกระดางโปรไฟล์เส้นทางหัวใจ หลายคนมาหา สุดท้ายเขาบอกน้องบ่ใช่และอยากดูให้แน่ว่าอายสิบ่เป็นรายถัดมา
ขอโทษที่ทำให้รอ ถ้ากันได้เนาะถ้าอายมันในสัญญา ปล่อยให้ถึงวันหัวใจมันคลิกโอเคแล้วว่า แม่นอายผู้นี้ ละ สิ้นสองตอนที่รอ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยวันนี้นะฮะเดี๋ยวให้น้องป๊อปปี้ได้ฝากผลงานหน่อยเป็นไงฮะบทเพลงนี้เชิญครับผม
ค่ะ
ก็ ขอฝากผลงานเพลงนะคะขอโทษที่ทำให้รอแล้วก็ต้องฮักให้สุดใจด้วยนะคะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ป๊อปปี้และก็ศิลปินทุกคนในยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผมอ้าวน้องปารมีละจ๊ะฝากผลงานได้ลูก
ค่ะก็ขอบคุณโอกาสนะคะจากพี่ๆทีมงานนะคะแล้วก็ขอบคุณน้องป๊อปปี้นะคะขอบคุณอาจารย์ทั้ง3ท่านด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามผลงานก็ติดตามที่ Facebook ปาค่ะปารมีเงาเสียงค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมนะฮะขอบคุณทั้งสองท่านมากๆที่วันนี้มาสร้างความสุขและรอยยิ้มบนเวทีนี้ขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญเลยครับผม แม่วันนี้เรียกว่ามีความสุขผ่านบทเพลงลูกทุ่งอันไพเราะจากศิลปินในยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับและตอนนี้ผู้แข่งขันคนต่อไปของเรารออยู่แล้วครับไปพบกับเขาเลยครับ